มาแล้วมาแล้วทิดเกียรติมาแล้วมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาตารางโอนเงินโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทกลุ่มใดได้เมื่อใดแน่เช็คเลย สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมก็จะมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พี่น้องครับใกล้จะถึงแล้วนะครับยี่สิบเก้ามกราคมที่จะถึงนี้กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราชนะก่อนแจกเงินเยียวยาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จำนวน สามพันห้าร้อย บาทรวมสองเดือน ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะมีการโอนเงินเข้าทุกสัปดาห์แต่มีรายละเอียดแตกต่างกันไปดังต่อไปนี้ครับ โดยกลุ่มเป้าหมายของโครงการเราชนะแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักก็คือกลุ่มแรกคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับซึ่งบ่ต้องลงทะเบียนใหม่ได้รับเงินโดยอัตโนมัติแบ่งเป็นผู้มีรายได้บ่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีปกติครับได้เงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแปดร้อยบาทต่อเดือนพอมามีโครงการเราชนะจะได้เพิ่มอีกหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อสัปดาห์ ส่วนกลุ่มผู้ที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีปกติได้เงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนมาครั้งนี้ได้เงินเพิ่มอีกเจ็ดร้อยบาทต่อสัปดาห์ กลุ่มที่สองครับ ผู้ที่อยู่ในฐานข้อมูลโครงการภาครัฐทั้งโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งมีแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วกลุ่มนี้บ่ต้องลงทะเบียนใหม่ ส่วนกลุ่มที่สามครับประชาชนทั่วไป ที่บ่ได้อยู่ในฐานข้อมูลโครงการภาครัฐต้องลงทะเบียนใหม่ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ทีนี้เรามาเบิ่งรายละเอียดการโอนเงินกันครับพี่น้องครับกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ได้เงินครั้งแรกห้ากุมภาพันธ์คนละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหรือเจ็ดร้อยบาท แล้วแต่รายได้ของแต่ละคน เงินจะโอนเข้าทุกวันศุกร์นะครับก็คือมีวันที่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ และวันที่ห้าวันที่สิบสองวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบหกมีนาคมรวมแล้วครับคนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทและ ห้าพันหกร้อย บาท ส่วนกลุ่มที่สองครับพี่น้องครับคือกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ซึ่งระบบครับจะตรวจสอบคุณสมบัติว่าตรงตามเงื่อนไขหรือบ่เช่นมีสัญชาติไทยบ่อายุครบสิบแปดปีบ่ บ่เป็นข้าราชการพนักงานของรัฐบ่เป็นผู้มีรายได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทเงินฝากทุกบัญชีร่วมกันต้องบ่เกิน ห้าแสน บาท ถ้าคุณสมบัตินะครับผ่านก็สามารถกดยืนยันสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังและรับเงินครั้งแรก สองพัน บาทในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์และจะได้รับเงินอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกวันพฤหัสบดีจะมีวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์และก็เป็นวันที่สี่วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบแปดและวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม ส่วนกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับพี่น้องครับลงได้ในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ตรวจสอบคุณสมบัติในวันที่แปดกุมภาพันธ์และจะได้รับเงินครั้งแรกสิบแปดกุมภาพันธ์จำนวน สองพัน บาท จากนั้นครับจะได้เงินทุกวันพฤหัสบดีทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทจะมีวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์และวันที่สี่วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบแปดและยี่สิบห้ามีนาคม นี่เป็นตารางนะครับสำหรับการโอนเงินนะครับสำหรับโครงการเราชนะรับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับเงื่อนไขทั้งหมดก็ต้องรอให้กระทรวงการคลังตรวจสอบคุณสมบัตินะครับว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาในครั้งนี้หรือบ่นะครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรครับอย่าลืมนะครับยี่สิบเก้ามกราคมที่จะถึงนี้นะครับเตรียมลงทะเบียนโครงการเราชนะเพื่อจะรับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับหรือว่า สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลาสองเดือนจากรัฐบาล สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่บ่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับและมีเกณฑ์และเงื่อนไขที่จะได้รับเงินจากโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทนะครับตอนนี้ทางภาครัฐเพิ่นก็ได้เตรียมการนะครับให้พ่อแม่พี่น้องในกลุ่มนี้นะครับไปลงทะเบียนอยู่ที่ธนาคารของภาครัฐ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะครับยี่สิบเก้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์มีเวลาสิบห้ามื้อนะครับที่พี่น้องจะได้ลงทะเบียนเพื่อจะรับเงินจากโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาท จากนั้นจะได้ก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับให้ได้รับโครงการดีๆให้ได้รับการเยียวยาจากทางรัฐบาลกับทุกผู้ทุกคน กสำหรับพี่น้องได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมผู้ทำคลิปนี้นะครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากน้องข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ